ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິມາສານປອກ ປອກສິບສາມ ຖັກປອກ13 ມາເບິ່ງນຳກັນ ມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເລີ່ມຕົ້ນເຮົາກໍສານປອກສາມກ່ອນເນາະ ເຮົາໄດ້ເສັ້ນເຊືອກມາແບບນີ້ ເສັ້ນສົມມຸດອັນນີ້ເປັນເສັ້ນຫວາຍເນາະ ອັນນີ້ເປັນส้นสั้น เอามาแบบนี้เนาะ มาแบบนี้เอาก็มาถักแบบนี้ สานปอกสามก่อน ให้มันเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็เอาเข้ามานี้ เอาตัวนี้มานี้เนาะ เอาสานปอกสามก่อนเนาะ มานี้ แล้วเราก็เอามานี้ หนึ่งสองเทือเท่านี้แหละเนาะ เราบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ ในสำนี้ สำนี้ก็แล้วแล้วปอกสามเนาะ สำเร็จ ปอกสาม อันนี้เราเอา ส้น ตัวนี้เราเอามานี้ หลังเส้นแม่มันนี้ หลังจากเอามาหลังเส้นแม่มันนี้ แล้วเราก็มา ดึงเส้นสั้นนี้ลงมา อันนี้เราได้สามรอบแล้วเด้อเป็นปอกสามแล้ว เอาเส้นเส้นสั้นนี้ลงมานี่ ส้นมันนี้ ลงมานี่ ลงมาให้มันเป็นลายคัดแบบนี้เนาะ ตัวนี้เอาที่สานลายคัดนี้ไป เริ่มต้น เข้ามานี้ เป็นลายคัดมานี่มานี่เข้ามานี่ เนาะเป็นลายคัดพี่น้องเป็นลายคัดอันนี้ นี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเราสอดเข้ามาในสานบาทนี่สานเมื่อกี้นี่เนาะนี่ แล้วสานเข้ามานี่ได้สี่รอบแล้วนี่อันนี้เป็นปอกสามนะได้สามรอบแล้วตัวนี้นี่สอดเข้ามาสานบาทหนึ่งนี่ เป็นสี่รอบแล้วนี่สี่เส้นแล้วนี่ แล้วเราก็สานต่อไป มาซอกเบิ่งมาทางเบิ่งเนาะให้มันเป็นลักษณะลายคัดแบบนี้ แล้วเราก็สานเข้าไป ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งข้ามหนึ่งลอดหนึ่งเพราะว่าคัดหนึ่ง สอดไปแบบนี้ นี่แม่นฮอบที่ห้าแล้วเด้อ เริ่มฮอบที่หกสานไปตามเส้นแม่เลย.
ແລ້ວເຮົາກໍດຶງເສັ້ນສານມາໄວ້ຟາກຊ້າຍຂອງເສັ້ນແມ່ ຈະເປັນລັກສະນະນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍສານຕໍ່ໄປອີກ ຕາມເສັ້ນແມ່ໄປເລີຍ ແມ່ລອດແມ່ຂ້າມກໍຕາມນັ້ນເລີຍ ສານມາເບື້ອງຂວາໃຫ້ຢູ່ຝັ່ງຂວາຂອງເສັ້ນແມ່ ນີ້ແມ່ນສານຮອບທີ່ຫົກ ໃກ້ຈະຈອດຮອບທີ່ຫົກແລ້ວ ເຮົາຢ່າຟ້າວສານຕໍ່ ເຮົາມາເບິ່ງປາຍຂອງເສັ້ນແມ່ນີ້ ປາຍຂອງເສັ້ນແມ່ເສັ້ນສັ້ນນີ້ ເຮົາຕ້ອງດຶງລົງມາແບບນີ້ ດຶງເອົາເສັ້ນແມ່ລົງມາ ດຶງເອົາເສັ້ນແມ່ລົງມາ ໃຫ້ຍັບລົງມາຂ້າງລຸ່ມ ຍັບລົງມາແບບນີ້ ເພື່ອໃຫ້ເປັນລາຍຂັດ ມັນເປັນລາຍຂັດລັກສະນະນີ້ແລ້ວ ເຮົາຈຶ່ງເອົາເສັ້ນສານສານເຂົ້າໄປ ຂ້າມໜຶ່ງ ລອດໜຶ່ງ ຂ້າມໜຶ່ງ ລອດໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຂ້າມໜຶ່ງ ລອດໜຶ່ງ ໝາຍຄວາມວ່າຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງສາມເທື່ອ ນີ້ແມ່ນເລີ່ມໄປຮອບເຈັດແລ້ວ ເຮົາມາຖາງໃຫ້ເປັນລັກສະນະລາຍຂັດແບບນີ້ ເຮົາຈະມາສານຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງໄປສາມເທື່ອ ຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງ ຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງ ແລະຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງ ດຶງໄປແບບນີ້ ຈົບຮອບເຈັດແລ້ວ ມັນຈະມາບັນຈົບກັບເສັ້ນແມ່ແບບນີ້ ຕໍ່ໄປນີ້ເຮົາຈະໄປຮອບທີ່ແປດ.
ເຮົາພລິກມາແບບນີ້ເພື່ອສະດວກໃນການສອດ ຮອບທີ່ແປດນີ້ເຮົາເບິ່ງສັງເກດເບິ່ງເສັ້ນແມ່ ເຮົາຈະສອດໄປຕາມເສັ້ນແມ່ເລີຍ ເສັ້ນແມ່ຂ້າມ ເສັ້ນແມ່ລອດ ກໍໃຫ້ຂ້າມໃຫ້ລອດໄປຕາມເສັ້ນແມ່ເລີຍ.ຈະເປັນລັກສະນະນີ້ ຄຽງເສັ້ນແມ່ແບບນີ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຢູ່ຂ້າງຊ້າຍຂອງເສັ້ນແມ່ ຕາມເສັ້ນແມ່ໄປອີກ ເບິ່ງຄືນອີກຮອບແປດ ຕາມເສັ້ນແມ່ມາຢູ່ຂ້າງຊ້າຍ ແບບນີ້ ເຮົາສານມາຂ້າງຊ້າຍກໍຕາມເສັ້ນແມ່ນີ້ມາຢູ່ຂ້າງຊ້າຍ ສານໄປເບື້ອງຂວາກໍຕາມເສັ້ນແມ່ມາຢູ່ຂ້າງຂວານີ້ ສັงเกตให้ดีๆเด้อ บัดจอดຮອບແປດນີ້ ບັດນີ້ຮອບແປດມາບັນຈົບແບບນີ້ເນາະ ພໍມີສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດເສັ້ນແລ້ວນີ້ ມາບັນຈົບແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າກ່ອນທີ່ບັນຈົບແບບນີ້ເຮົາຕ້ອງສອດເຂົ້າມາ ອັນນີ້ເປັນເສັ້ນແມ່ ບາໜຶ່ງເສັ້ນສອງເສັ້ນນີ້ ໜຶ່ງເສັ້ນສອງເສັ້ນ ເອົາເຂົ້າມານີ້ ເຮົາຈະໄປທາງພີ້ບັດນີ້ ຕໍ່ໄປນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຂ້າມສອງລອດໜຶ່ງ ຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງ ຂ້າມໜຶ່ງລອດໜຶ່ງ ມາທາງນີ້ເນາະ ອັນນີ້ມັນເສັ້ນແມ່ ບາເສັ້ນແມ່ສອງເສັ້ນยับลงมานี้เนาะ แล้วเส้นสานไปนี้ จอดหอบแปดได้เด้อนี่เด้อ ที่จอดบาทนี้แล้วนี่ หมายความว่าข้าม ข้ามสองเส้นนี้ ข้ามสองลอดหนึ่ง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง ข้ามสองลอดหนึ่ง ข้ามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาข้ามหนึ่งลอดหนึ่งอีก ซานะมันบิดนะพี่น้อง นี่เนาะ อยู่บนนี้เราจะเห็นว่า ข้ามสองลอดหนึ่งข้ามหนึ่งลอดหนึ่งข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง บัดนี้ไปหอบที่เก้า หอบที่เก้านี้เราจะเห็น สามเส้นอยู่แบบนี้ สามเส้นอยู่แบบนี้เราเรามาแยกออก แล้วเรามาสอดลงไปนี้เนาะ สอดลงไปนี้ มันจะเป็น ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งแล้วก็มาข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง เริ่มต้นเลย เอามาไปหอบที่เก้าแบบนี้ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง แล้วก็มาข้ามหนึ่งลอดหนึ่งอีก ข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง อันนี้เป็นหอบที่เก้าเนาะ เพราะว่ามันมันมีเก้าเส้นได้อย่างนี้เนาะ สองสี่หกแปดเก้านี่ มันมีเก้าเส้นอยู่นี่
ซื้อเขาก็ยังสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบแล้วกูซื้อตอนเดี๋ยวนี้บ่เป็นห้าสิบแล้วติบ่
แล้วเราก็สานเข้าไปอีก ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง แล้วก็มาข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนี้อีก
เข้าไป ดันเข้าไปหาเดียว เอาเงินเข้าแป๊บนึง
หอบเก้าจบแล้ว บัดนี้หอบสิบบัดนี้เนาะ หอบสิบนี่แม่นข้ามสองลอดสองข้ามสอง ลอดหนึ่งข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง หอบสิบข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดหนึ่งข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง ไป ว่าอะไรก็ไป นี่ก็ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดหนึ่ง ข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง นี่เป็น เป็นหอบที่สิบ ສານຕໍ່ໄປຄືເກົ່າ ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดหนึ่ง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง นี่มันก็ใกล้จะบรรจบกับเส้นแม่แล้ว แต่ว่ามันอยู่คนละฟากเนาะ นี่สองสี่หกแปดสิบสิบหอบเลยได้นี่ได้ ถือว่าเป็นสิบหอบแล้ว ไปบ้านนี้ก็สิเริ่มหอบสิบเอ็ดแล้ว บัดนี้เริ่มหอบสิบเอ็ด เริ่มหอบสิบเอ็ดนี่แม่นข้ามสองลอดสอง ข้ามสองลอดสอง ข้ามหนึ่งลอดหนึ่ง ว่าแล้วก็ไปหอบสิบเอ็ด ข้ามสอง รอบ ลอดสองนี้ แล้วก็มาข้ามสองนี้ ก็มาลอด ลอดสองนี้ แล้วก็มาข้ามหนึ่งนี้ ลอดหนึ่งเส้นนี้ นี่เนาะ ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง นี่เป็นหอบ หอบที่สิบเอ็ดเนาะ หอบที่สิบเอ็ด ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามหนึ่ง ลอดหนึ่ง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดหนึ่ง สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองเส้นนะเด้อบัดนี้เป็นหอบสิบสองแล้ว เป็นหอบสิบสองแล้วเด้อ ข้ามสองลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสองลอดหนึ่ง หอบสิบสองเด้อมันมีสิบสองเส้นก็ถือว่าหอบสิบสองเนาะ ข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดหนึ่ง นี่เนาะ ข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดหนึ่ง เป็นหอบสิบสอง ทีนี้ก็ไปอีก ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสองลอดหนึ่ง ถือว่าสิบสองเส้นแล้วนี่ ถ้าว่าอยากได้ลายสิบสองปอกสิบสองก็สำนี้ แต่ว่าลายมันยังบ่ทันได้สุด ต้องเอา หอบสิบสามมันจึงสุดลายของมัน หอบสิบสาม ถือว่าข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดสองข้ามสองลอดสองไปเลย มีแต่สองกับสองเด้อหอบสิบสามนี่ ข้ามสองลอดสองเทื่อหนึ่งแล้ว ข้ามสอง ลอดสองเทื่อสองแล้ว มาข้ามสองลอดสอง เทื่อสามแล้ว เป็นว่าข้ามสองลอดสอง สามเทื่อ เนาะ มาทางนี้ก็คือกัน ข้ามสอง ลอดสองข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสองลอดสอง ຮອບ ສິບສາມ ຈະສານງ່າຍກວ່າໝູ່ ຂໍອະໄພບາງຊ່ວງບາງຕອນຊິບໍ່ເຫັນຄັກ ເມົາແຕ່ສານບໍ່ໄດ້ແນມກ້ອງ ถือว่าครบจบลายของมันนี่ หมายความว่า สิบสาม เส้น สิบสาม หอบ ก็ถือว่าเป็นปอก สิบสาม พี่น้อง เฉพาะค่อยเด้อผู้อื่นสิบ่สร้างเว้า เพราะมันมี สิบสาม เส้นนี่ สิบสาม หอบ ถักไป สิบสาม หอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันมี สิบสาม สิบสาม เทื่อหอบไปนี่ ถือว่าเป็นปอก สิบสาม สุดท้ายก็แม่นเข้าตัวนี้พี่เนาะ เข้าข้างพื้นของเส้นแม่มันนี้ ถือว่าจบบริบูรณ์ เข้าข้างพื้นของแม่มันนี้ ถือว่าจบ ข้างพื้นของเส้นแม่มันนี้เนาะ ตัวนี้ เข้าตัวนี้ เข้าข้างพื้นของเส้นแม่มันนี้ ถือว่าจบ ตัวนี้เป็นปอก สิบสาม นำไปหัดสิ่งหัดของ รัดสิ่งรัดของ ฝักผ้า ฝักมีด ฝักดาบ อันนี้เป็นปอก สิบสาม พี่น้อง สำเร็จเพียงสำนี้ ผู้ใดสนใจก็ฝึกหัด เฮียนเฮ็ดเฮียนสาน ผู้ใดสนใจก็ฝึกเฮ็ดได้เนาะ ปอก สิบสาม พี่น้อง สุดสำนี้ ขอบใจที่ติดตามชมคลิป.